ดูแลกายและใจผู้สูงอายุ ประเทศไทยเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุอย่างสมบูรณ์ โดยผู้สูงอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป ต้องพบกับสภาพร่างกายและจิตใจที่เปลี่ยนแปลง จะมากหรือน้อยขึ้นอยู่กับสุขภาพร่างกายที่ผ่านมา การเปลี่ยนแปลงทางด้านร่างกาย หนึ่ง อวัยวะภายนอก ผมบางเปลี่ยนเป็นสีเทาหรือสีขาว หลังโกง ผิวแห้ง เหี่ยวย่น ขาดความมันเงาและความยืดหยุ่น เล็บมือและเล็บเท้าเปราะฉีกง่าย เป็นแผลง่าย สอง การมองเห็นไม่เหมือนเดิม เนื่องจากลูกตามีขนาดเล็กลง หนังตาตก รูม่านตาเล็กลง ทำให้การปรับตัวต่อที่มืดไม่ดี เกิดโรคตาแห้งที่เกิดจากต่อมน้ำตาผลิตน้ำตาลดลง สาม การได้ยินเสียงลดลง เกิดภาวะหูตึงไม่ได้ยิน เนื่องจากประสาทรับเสียงเสื่อมลง ได้ยินเสียงโทนต่ำชัดกว่าเสียงพูดธรรมดา สี่ การพูด การเปล่งเสียงของผู้สูงอายุจะไม่มีพลัง เนื่องจากกระดูกอ่อนบริเวณกล่องเสียงแข็งตัว และขาดความยืดหยุ่น ห้า การบดเคี้ยวลำบากขึ้น เพราะเหงือกร่น รากฟันโผล่พ้นขอบเหงือก ทำให้ฟันผุและเสียวฟันได้ง่าย หก กระดูกและกล้ามเนื้อ กระดูกผุกร่อนทำให้หักได้ง่าย กล้ามเนื้อลีบเล็กลง มีไขมันแทรกในกล้ามเนื้อ เจ็ด การรับกลิ่นบกพร่อง ทำให้ไม่ได้กลิ่นอาหาร ผู้สูงอายุบางคนมีเลือดกำเดาไหล เนื่องจากความดันโลหิตสูง แปด ระบบต่างๆเสื่อมถอยลง เช่น ระบบประสาทเซลล์ เซลล์ประสาทตายแล้วไม่มีการเกิดขึ้นใหม่อีก ทำให้ความจำแย่ การทรงตัวไม่ดี ระบบทางเดินอาหาร ฟันเกิดการกร่อน กระเพาะทำงานหนัก เพราะมีน้ำย่อยน้อยลง ท้องอืดง่าย ระบบต่อมไร้ท่อ การทำงานของต่อมต่างๆน้อยลง ตับอ่อนผลิตอินซูลินน้อยลง ทำให้น้ำตาลในเลือดสูง มีโอกาสเป็นเบาหวานมากขึ้น การเปลี่ยนแปลงทางด้านจิตใจและอารมณ์ ภาวะทางอารมณ์จะมีอาการซึมเศร้า หงุดหงิด ขี้ระแวง วิตกกังวล โกรธง่าย เอาแต่ใจ เกิดขึ้นจากระดับฮอร์โมนในร่างกายไม่สมดุลเหมือนเดิม ภาวะทางความคิด จะชอบคิดเรื่องเดิมๆ ลังเล หวาดระแวง กังวลกับทุกๆเรื่อง ส่วนใหญ่กลัวว่าลูกหลานจะทอดทิ้ง ภาวะด้านความจำ จะชอบเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นในอดีต เพราะเป็นส่วนที่สมองจดจำได้ดี แต่มักลืมเรื่องที่เกิดขึ้นปัจจุบันได้ง่ายๆ จนทำให้ต้องคอยถามซ้ำๆ หรือถามบ่อยๆ ภาวะทางพฤติกรรม ผู้สูงอายุบางคนจะคอยจู้จี้ ขี้บ่น แต่บางคนเก็บตัวไม่เข้าสังคม เพราะกลัวจะเป็นภาระ กลุ่มนี้เสี่ยงที่จะเป็นโรคซึมเศร้าได้ ภาวะสับสนเฉียบพลันในผู้สูงอายุ เป็นภาวะที่เกิดขึ้นบ่อยในผู้สูงอายุ แต่จะเกิดขึ้นเป็นช่วงๆ ไม่ตลอดเวลา อาการ พูดคุยคนละเรื่อง จับต้นชนปลายไม่ถูก หลงวันเวลา เห็นภาพหลอน ไม่มีสมาธิ เกิดจาก การกินยา เช่น ยาลดน้ำมูก ยาคลายกล้ามเนื้อ ยานอนหลับ ยารักษาโรคซึมเศร้า โรคติดเชื้อ เช่น ติดเชื้อที่ปอด ทางเดินปัสสาวะ หรือบางทีก็แค่เป็นหวัด ระดับน้ำตาลและเกลือแร่ เช่น ระดับน้ำตาลในเลือดต่ำเกินไป เกลือแร่ต่ำเกินไป โรคอื่นๆ เช่น โรคหัวใจ ถุงลมโป่งพอง ทำให้ออกซิเจนไปที่สมองไม่เพียงพอ เป็นโรคสมองเสื่อมอยู่แล้ว เทคนิคป้องกันอัลไซเมอร์ ตรวจสุขภาพประจำปีและควบคุมโรคที่เป็นปัจจัยเสี่ยงต่อการเกิดสมองเสื่อม เช่น โรคความดันโลหิตสูง โรคเบาหวาน ไขมันในเลือดสูง เป็นต้น กินอาหารที่มีสารต้านอนุมูลอิสระ ช่วยต้านสมองเสื่อม เช่น อาหารที่มีโอเมก้าสาม โปรตีน และอาหารคาร์โบไฮเดรตไม่ขัดสี ฝึกออกกำลังสมอง เช่น เล่นเกมบริหารสมอง อ่านหนังสือ ฝึกทำโจทย์เลข กระตุ้นเซลล์สมองให้ทำงาน ป้องกันอันตรายต่อสมอง เช่น งดการดื่มแอลกอฮอล์ ป้องกันไม่ให้เกิดอุบัติเหตุกับศีรษะ ไม่นอนดึก มีคนคุย ไม่ว่าจะเป็นลูก หลาน หรือเพื่อน ฝึกสมาธิ ช่วยให้สมองผ่อนคลาย ลดความเครียด รวมถึงมองโลกในแง่ดี ช่วยให้สุขภาพกายใจดี หากผู้สูงอายุที่บ้านมีสัญญาณของการหลงลืม ควรพบแพทย์วินิจฉัยโรคอัลไซเมอร์ เพราะหากรู้เร็วจะสามารถป้องกันอันตรายที่เกิดจากภาวะแทรกซ้อนได้ หลัก สิบเอ็ด อ ให้สูงวัยแบบสตรองและมีความสุข หนึ่ง อาหาร ทานอาหารจานเล็กครบ ห้า หมู่ เน้นผักผลไม้ สอง อากาศ อยู่ในที่ที่สิ่งแวดล้อมดี สุขภาพดี สาม ออกกำลังกาย อย่างน้อย สามสิบ นาที สม่ำเสมอ สี่ อนามัย สังเกตอาการผิดปกติของร่างกายและจิตใจ ห้า แสงอาทิตย์ รับแดดอ่อน สามสิบ นาที ช่วยชะลอการเกิดโรคกระดูกพรุน หก อารมณ์ ฝึกควบคุมสมาธิ ผ่อนคลาย มีสติมากขึ้น เจ็ด งานอดิเรก หากิจกรรมยามว่างทำ แปด อบอุ่น มีบุคลิกอ่อนโยน ทำให้เป็นที่รัก เก้า อุจจาระ ปัสสาวะ ขับถ่ายให้เป็นเวลา ดื่มน้ำให้มากๆ สิบ อุบัติเหตุ ระวังไม่ให้เกิดอันตราย สิบเอ็ด อนาคต เตรียมเงินที่อยู่อาศัยเป็นหลักประกันในการใช้ชีวิต ผู้สูงอายุแต่ละคนพบปัญหาของร่างกายและจิตใจแตกต่างกันออกไป แม้สภาพร่างกายจะเสื่อมถอยตามกาลเวลา แต่หากได้รับการดูแลและรักษาโรคต่างๆ รวมถึงสุขภาพจิตอย่างเอาใจใส่ ก็จะเป็นผู้สูงอายุที่ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขได้อย่างแน่นอน